เดี๋ยวแว่นตา สวัสดีค่ะ ป้าอ้วนนะคะ ช่องป้าอ้วนลุงจ่อยสตอรี่ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังแพ็คแจ่วบองนะคะหรือปลาร้าบองส่งลูกค้าอยู่นะคะ ก็มาแจ้งข่าวลุงจ่อยนะคะ พอดีว่าวันที่ 9 สิงหานะคะ ก็ครบ 1 เดือนแล้วนะคะ ที่ลุงจ่อยประสบอุบัติเหตุนะคะ อุบัติเหตุตกบันไดล้มนะคะ แล้วก็เลือดออกในสมอง แล้วก็ผ่าตัดสมองนะคะ ก็ครบ 1 เดือนในวันที่ 9 นะคะ วันนี้ก็วันที่ 11 นะคะ ป้าอ้วนก็เลยมาแจ้งข่าวให้ทุกท่านค่ะ ทราบค่ะว่าอาการลุงจ่อยก็ยังทรงตัวอยู่นะคะ ทรงตัว ชีพจรปกติ ความดันปกตินะคะ แต่ก็จะมีไข้ขึ้นลงบ้างนะคะ ในบางวัน แล้วก็ในเรื่องของการหายใจนะคะ ลุงจ่อยก็ยังหายใจเองไม่ได้นะคะ ก็ยังใช้เครื่องช่วยหายใจอยู่นะคะ ก็มาแจ้งข่าวให้ FC ทุกท่านทราบนะคะ ครบ 1 เดือนที่ลุงจ่อยก็ยังนอนหลับอยู่นะคะ ยังไม่ฟื้นตื่นขึ้นมานะคะ ตอนนี้ป้าอ้วนก็หมายถึงว่า กำลังใจก็ยังมาแค่ 80% นะคะ ยังไม่พร้อมที่จะตอบคอมเมนต์ของหลายๆท่านที่ถามสูตรขนมมานะคะ ตอนนี้ป้าอ้วนก็ทำปลาร้าบองเหมือนเดิมนะคะ ทำปลาร้าบองนะคะ เพื่อเป็น รายได้เล็กๆน้อยๆนะคะเพราะว่าก็มีค่าใช้จ่ายเยอะป้าอ้วนก็ ต้องรับผิดชอบคนเดียวหมดเพราะว่าลุงจ่อยตอนนี้ก็ อย่างที่บอกนะคะอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ มีค่าใช้จ่ายก็ต้องสู้อยู่คนเดียวนะคะ แล้วก็มีขนมจีนนะคะขนมจีน เส้นสด ไปเลยนะคะซึ่งก็มีตากล้องของป้าอ้วนนะคะ ได้ รีวิวให้ดูแล้วนะคะส่วนป้าอ้วนเนี่ยทำคลิปแล้วค่ะแต่ว่าตากล้องยังไม่ว่างที่จะตัดคลิปให้ท่านดูนะคะ ค่ะ3 ห่อ 100นะคะห่อละ35 บาท3 ห่อ 100นะคะ โปรโมชั่นนี้จะหมดในวันพรุ่งนี้วันที่12สิงหาคมนะคะก็คือว่าถ้า สั่ง12ห่อขึ้นไปก็ส่งให้ฟรีนะคะ ถ้า6ห่อ3ห่อ9ห่อก็ ค่าส่ง35 บาทนะคะก็จะหมดในวันพรุ่งนี้นะคะโปรโมชั่นนะคะท่านใดสนใจก็ทักป้าอ้วนมาได้นะคะ ปลาร้าบองป้าอ้วนก็ทำ ตามออเดอร์เหมือนเดิมค่ะท่านใดสนใจที่จะอุดหนุนป้าอ้วนก็ ทักมาได้นะคะสนใจที่จะ ชิมรสชาติปลาร้าบองสมุนไพรทรงเครื่องของป้าอ้วนนะคะรับรองว่าสมุนไพร หอมกระเทียมข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ รสชาติแซ่บๆนัวๆเลยนะคะ ก็วันนี้ก็มาทักทายค่ะมาทักทาย FC ทุกท่านนะคะ แล้วก็ ขอบคุณ FC นะคะคุณสุกัญญาเพ็งอ้นนะคะขอบคุณมากๆนะคะที่รวบรวม ผู้ที่สนใจขนมจีนนะคะได้42ห่อนะคะที่อยู่นนทบุรีนะคะป้าอ้วนก็ส่งให้เรียบร้อยแล้วนะคะต้องขอบพระคุณมากๆเลยค่ะที่อุดหนุนป้าอ้วนนะคะ FC ป้าอ้วนลุงจ่อยสตอรี่นะคะแล้วก็ท่านอื่นๆด้วยนะคะที่ สนับสนุนป้าอ้วนนะคะก็จะมี ติ๋มลิลัญญา อ้อยรัชดานะคะแล้วก็ คุณหนิงศรีภักดี ป้าล่านะคะที่อยู่บุรีรัมย์แล้วก็ ไอ้ยายพัดนะคะแล้วก็ใครอีกนะคะป้าอ้วนก็ กำลังนึกชื่ออยู่ค่ะที่อุดหนุนป้าอ้วนนะคะต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะที่อุดหนุนขนมจีนป้าอ้วนนะคะแล้วก็คุณแมวด้วยนะคะคุณแมวด้วยนะคะป้าอ้วนก็ อาจจะ นึกชื่อได้ไม่ครบทุกคนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะที่อุดหนุนป้าอ้วนนะคะ อุดหนุนขนมจีนป้าอ้วนนะคะ สนใจก็ทักมาได้นะคะ ต้ม 5 นาทีค่ะ ต้มเพียง 5 นาทีนะคะ เส้นเหนียวนุ่มนะคะ กำไรเล็กๆน้อยๆก็จะเป็น ค่าใช้จ่าย ที่จะ ไว้ดูแลลุงจ่อยนะคะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายในบ้านนะคะ เพราะว่าตอนนี้ป้าอ้วนก็ รับภาระคนเดียวนะคะ ไม่มีลุงจ่อย มาช่วยทำนะคะ ก็ต้องทำหนักเพิ่มเป็น2เท่านะคะ สนใจทักมาได้นะคะ ขนมจีนนะคะ โปรโมชั่นหมดพรุ่งนี้นะคะ ถ้า โปรโมชั่นหมดพรุ่งนี้ก็เที่ยงคืนนะคะ ยังรับโปรโมชั่นถึงเที่ยงคืนนะคะ ถือว่าถ้าท่านสั่ง 12 ห่อขึ้นไปก็ส่งให้ฟรีนะคะ รับถึงเที่ยงคืนนะคะ แต่ถ้า ถึงวันที่ 13 เนี่ยก็คือท่านต้อง มีค่าส่งด้วยนะคะ นิดหน่อยนะคะ เพราะว่า ป้าอ้วนก็ โปรโมชั่นช่วงวันแม่ด้วยนะคะ ให้วันแม่นะคะ เส้นเหนียวนุ่มค่ะ ลูกค้าที่ ซื้อไปนะคะ ก็บอกว่าเส้นเหนียวนุ่มอร่อยนะคะ อร่อยทุกคนเลยนะคะ เหมาะกับ สถานการณ์ช่วงนี้นะคะ ที่เรา ไม่ต้องออกจากบ้านนะคะ เราทำกินเองที่บ้าน นะคะ จะทำน้ำยาขนมจีน จะทำตำ ซัวขนมจีน จะทำยำขนมจีน ได้หมดเลยนะคะ ได้หมดเลยนะคะ ท่านผู้ชมคะ FC ท่านใดนะคะ ที่จะ อุดหนุนป้าอ้วนนะคะ ทักมาหาป้าอ้วนได้นะคะ ทาง เบอร์โทรศัพท์นะคะ 0924456334 ID Line PA_59 หรือว่าทางเพจก็ได้นะคะ ทางเพจนะคะ เพจ สอนมือใหม่ทำขนมวัฟเฟิล by ป้าอ้วนลุงจ่อยสตอรี่นะคะ ท่านก็ทักป้าอ้วนมาได้ทุกช่องทางนะคะ โปรโมชั่น 12 ห่อส่งให้ฟรีนะคะ 12 ห่อขึ้นไปส่งให้ฟรีนะคะ แล้วก็ป้าอ้วนก็มีราคาส่งด้วยนะคะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ พูดผิดอีกแล้วค่ะ ถ้าท่านใดสนใจราคาส่งนะคะ มีราคาส่งให้ด้วยนะคะ ทักมานะคะ ก็คือท่านไม่ต้องลงทุนค่ะ ท่านเอาไปขายอย่างเดียวนะคะ ขายได้กำไรอย่างเดียวนะคะ ท่านไม่ต้องลงทุนอะไรเลยนะคะ ถ้าอยากจะเป็นบางท่านที่ยังขายขนมวัฟเฟิลอยู่ แล้วก็อยากจะเอาขนมจีนไปวางขายค่ะ รับรองว่าท่านได้ขายแน่นอนค่ะ ในยุคนี้สมัยนี้นะคะ เพราะว่าที่การที่เราจะไปนั่งกินที่ร้านมันก็ลำบากในช่วงสถานการณ์ โควิดแบบนี้นะคะ ลองเอาไปขายดูก็ได้นะคะ ทักป้าอ้วนมานะคะ ถ้าสนใจนะคะ ค่ะวันนี้ก็มาแจ้งข่าวตอนนี้ก็9นาที มาแจ้งข่าวลุงจ่อยก็ แพ็คปลาร้าบองไปด้วยค่ะส่งลูกค้านะคะก็มีออเดอร์ประมาณ18กระปุกนะคะ8กระปุก ส่วนอาการลุงจ่อยก็ ทุกอย่างก็ต้อง ลุ้นทุกวันภาวนาทุกวันนะคะภาวนาเพราะว่า ลุงจ่อยไปโรงพยาบาลไปผ่าเนี่ยก็คืออาการหนักมากนะคะแล้วก็ ตอนนี้ป้าอ้วนก็ ภาวนาให้มีปาฏิหาริย์ให้ลุงจ่อยฟื้นไวๆนะคะ แต่ว่าคน ที่เรายังอยู่นะคะป้าอ้วนก็ยัง ต้อง ทำมาหากินต้องมีค่าใช้จ่ายใช่ไหมคะ แป๊บๆเดียวก็จะสิ้นเดือนอีกแล้วนะคะแต่บางท่านก็อาจจะเห็นป้าอ้วนว่า ป้าอ้วนก็กลับมาขายของอีกแล้วกลับมาทำอะไรอีกแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวว่าจะขายขนมวัฟเฟิลอาทิตย์นี้ไม่รู้ว่าจะได้ขายหรือเปล่าเพราะว่าเดี๋ยวดูฝนฟ้าแล้วก็ สถานที่ที่ลุงจ่อยทำให้ที่ว่าจะเป็นที่ แทนร่มนะคะคือมันยังไม่มีใครมาทำให้ค่ะไม่มีคนมารับจ้างทำให้เราป้าอ้วนก็ทำไม่ได้นะคะ ก็ จะดูก่อนว่า อาทิตย์นี้จะพร้อมหรือเปล่านะคะ แล้วก็ดูฝนฟ้าอากาศด้วยค่ะถ้าฝนตกนี่ก็ขายไม่ได้นะคะก็จะขายหน้าบ้าน เป็นรายได้ ของเราเล็กน้อยๆค่ะ มันก็ ทุกชีวิตเราก็ต้องสู้นะคะต้องสู้ต้องดิ้นรนต่อไปนะคะ ป้าอ้วนก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านด้วยนะคะที่อยู่ที่ สถานที่ ระบาดของโควิดนะคะก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่าน นะคะ ให้ต่อสู้ให้ ผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะ อ้วนหากรรไกรค่ะท่านผู้ชม ปลาร้าบองถ้าสนใจก็ทักมาได้นะคะ เหมาะกับสถานการณ์ช่วงนี้นะคะที่ ปลาร้าบองที่มีสมุนไพร ทรงเครื่องนะคะ สะอาดนะคะทำใหม่นะคะ ทุกขั้นตอนสะอาดนะคะ ป้าอ้วนการันตีได้เลยค่ะ 200 กรัม 60 บาทนะคะ ค่าส่งก็ คิดตามปริมาณการส่งนะคะ ก็คือถ้า สั่งประมาณ 2 กระปุกเนี่ยก็จะส่งประมาณ 25 บาท หรือว่าถ้าสั่ง 4 กระปุกก็ประมาณ 35 บาท 10 กระปุกก็ประมาณ 60 บาทค่าส่งนะคะ ก็ไม่แพงนะคะ ท่านใดสนใจก็ทักมาได้นะคะ แต่ว่าปลาร้าบองเนี่ยป้าอ้วนไม่มีโปรโมชั่นนะคะ เพราะว่า กำไรได้น้อยมากค่ะ เพราะว่าในเรื่องของกระปุกนะคะป้าอ้วนก็ใช้กระปุก ราคาก็จะ สูงนิดนึงอย่างดีนะคะ กระปุกแล้วก็จะมี การแพ็คส่งลูกค้าก็จะมีอย่างเงี้ยค่ะ แพ็คอย่างดีเลยนะคะ เพราะว่าเวลาที่สินค้าไปถึงลูกค้าเนี่ยจะได้ไม่แตกนะคะ กำไรได้ไม่เยอะหรอกค่ะ ได้นิดๆหน่อยพอ ได้ มีรายได้เสริมเข้ามานะคะ ไม่ได้มีกำไรมากนะคะ เพราะว่าเรายังขายขนมไม่ได้นะคะ ก็วันที่ลุงจ่อยตกบันไดนะคะ วันนั้นป้าอ้วนเข้าไปตัวจังหวัดไปซื้อของมาเยอะมากเลย เพราะว่า จะเตรียมตีแป้งขนม ดีว่าวันนั้นยังไม่ได้ตีแป้งขนมนะคะ ก็มาไลฟ์ขายขนมจีนก่อน เป็น ไลฟ์สดขายขนมจีนวันนั้นค่ะ ที่กินให้ดูนะคะ ถ้าตีแป้งขนมนี่ก็คง ต้องใส่ช่องฟรีซเอาไว้นะ คงจะแข็งมากค่ะ เพราะว่ามัน ก็จะทำให้ต้นทุนเราสูงไปอีกนะคะ เพราะว่าเราต้อง ทำเสร็จแล้วส่วนผสมทุกอย่างนะคะ แล้วเราไม่ได้ขายอย่างนี้นะคะ ก็วันนั้นก็เลยว่า เอ๊ะ ไลฟ์ขายขนมจีนก่อน เดี๋ยวตอนเช้าค่อยมาตีแป้ง ก็เลยมาเกิด อุบัติเหตุก่อนนะคะ ลุงจ่อยตกบันไดก่อนก็เลยไม่ได้ขายเลยนะคะ ซื้อของมาเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ก็อยากจะเป็น เขาเรียกอะไรนะคะ เป็น สิ่งที่อยากจะบอกกับหลายๆท่านว่าถ้ามีคนที่เกิดอุบัติเหตุในสมอง รถล้มหรือว่าตกบันไดลื่นล้มอะไรเงี้ยค่ะ รีบไป โรงพยาบาลที่มีเครื่องมือที่สามารถที่จะเอ็กซเรย์สมองได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปโรงพยาบาลที่ว่า ไม่มีเครื่องมืออย่างป้าอ้วนเนี่ยค่ะ ก็คือ ไม่สามารถที่จะตรวจทันทีได้ และทำให้คนป่วยมีอาการหนักอาการทรุด แล้วมันก็ทำให้คนป่วยหนักมากนะคะ ถ้าเราได้รับการรักษาแล้วก็ได้ ผ่าตัดทันทีเลยเนี่ยมันจะทำให้ คนป่วยไม่หนักนะคะก็อยากจะแนะนำ นะคะว่าอยากจะพูดเล่าประสบการณ์ของป้าอ้วนเองนะคะวันนั้นถ้าป้าอ้วน ฉุกใจคิดขึ้นมานิดนึงว่าพาลุงจ่อยไปโรงพยาบาลประจำจังหวัดเลยเพราะมันก็ไม่ได้ไกลมากบ้านป้าอ้วนตัวจังหวัดก็30กิโลนะคะ28ถึง3ประมาณ28กิโลไม่ถึง30กิโล ก็ขับไปก็แป๊บเดียวแต่ป้าอ้วนก็คิดว่าลุงจ่อยไม่เป็นอะไรเพราะเราไม่เคยมีใครเป็นแบบนี้นะคะส่วนมากนะคะในครอบครัวเราไม่เคยเจอมันแล้วอีกอย่าง สติตอนนั้นมันตกใจ มันตั้งรับไม่ทันมันทำอะไรไม่ทัน มันตกใจมากตกใจจนแบบว่าเราคิดอะไรไม่ออกมันมึนไปหมดเพราะป้าอ้วนก็อยู่กับยาย3คนกับลุงจ่อย นะคะมันไม่รู้จะปรึกษาใครตอนนั้นอย่างนี้นะคะมันไม่รู้จะปรึกษาใคร คิดอะไรก็ไม่ออกก็เลยทำให้ลุงจ่อยมีอาการหนักนะคะการทรุด การผ่าตัดก็เลยล่าช้าไปนะคะ ก็ ต้องสู้ต่อไป ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราก็ต้องสู้ต่อไปถึง แม้ว่าเราจะเสียใจ นะคะ เสียใจนี่เราเสียใจอยู่แล้วแต่วันแรก ที่เกิดเรื่อง ทรมานใจทุกข์ใจ ก็ มันช่วงนี้ไม่สามารถที่จะไปเยี่ยมได้ งดเยี่ยมงดเฝ้า เพราะสถานการณ์โควิดนะคะมันก็ยิ่งทุกข์ใจไปอีกนะคะ ไม่สามารถที่จะเห็นคนป่วยไม่สามารถที่จะเข้าไปดูคนป่วยได้นะคะ มันก็เป็นอะไรที่แบบทุกข์ใจมากๆเลยนะคะ ก็มาเล่าให้ FC ทุกท่านฟังแล้วก็พร้อมกับมาขายของนะคะ ขายของเพื่อ เลี้ยงชีพตัวเองนะคะให้มีรายได้นะคะให้อยู่ได้ก็ เล็กๆน้อยๆนะคะเล็กๆน้อยๆนะคะ สนใจทักมาได้นะคะ รับรองว่าท่านจะติดใจเลยนะคะขนมจีน ถ้าท่านได้ รับประทานขนมจีนนะคะติดใจเลยค่ะปกติป้าอ้วนจะเป็นคนที่ ไม่กินขนมจีนเส้นสดนะคะ แต่ พอเราได้ ลองเอามากินดูนะคะ ติดใจเส้นนุ่มไม่เหม็นไม่ฉุนนะคะ ทิ้งไว้ครึ่งวันเส้นก็ยังนุ่มอยู่นะคะ เพราะว่าเคยกิน แล้วมันเหม็นๆนะคะมันมี กลิ่นฉุนๆอย่างเงี้ยค่ะป้าอ้วนก็เลยไม่ชอบ ทีนี้ พอตัวเอง ซื้อมา แล้วก็เอาลองมาทำกินดูแล้วมันโอเคก็เลยขายเลยนะคะ ในช่วงที่เรายังขายขนมวาฟเฟิลไม่ได้เราก็ต้องขายอย่างอื่นไปด้วยนะคะ ได้บาท2บาท นะคะก็ไม่เป็นไร นะคะ ดีกว่าเราไม่ได้ทำอะไรเลยดีกว่าเรานั่งอยู่เฉยๆหายใจอยู่เฉยๆนะคะ เราก็ต้อง มีการลงทุนนะคะ อันนี้นี่ตากล้องของป้าอ้วนนะคะ ตากล้องของป้าอ้วนเขา ลงทุนให้ป้าอ้วนนะคะกำไรทุกบาททุกสตางค์เขาไม่ได้เอาเลยนะคะ เขาขายช่วยด้วยค่ะตากล้องนะคะตากล้องก็คือน้องสาวป้าอ้วนเองนะคะ ลงทุนให้ขายช่วยกำไรทุกบาททุกสตางค์ไม่ได้เอาเลยนะคะ ยกให้พี่สาวนะคะ เสียสละมากเลยค่ะ เพราะว่าเราต้องมีค่าใช้จ่ายอีกเยอะในเรื่องของการดูแลลุงจ่อยนะคะมันเป็นค่าใช้จ่ายที่ระยะยาวนะคะ ที่เราจะต้องช่วยเหลือตัวเองทุกวิถีทางเราก็ให้คนอื่นมาช่วยเราไม่ได้อีกนะคะเราก็ต้องช่วยตัวเอง ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมนะคะสวัสดีนะคะท่านที่เพิ่งเข้ามาชมนะคะ ตอนนี้ก็20นาทีแล้วนะคะก็ เดี๋ยวจะแพ็คปลาร้าบองต่อนะคะสนใจก็ทักป้าอ้วนมาได้นะคะทักมาหาป้าอ้วนได้นะคะ 0924456334 นะคะแอดไลน์ pa_59 นะคะ สนใจปลาร้าบองสนใจ เส้นขนมจีนนะคะ จะเอาไปทานเองหรือจะเอาไปขายก็ได้นะคะมีทั้งราคาขายปลีกขายส่งนะคะ วันนี้ป้าอ้วนก็จะขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณที่ทุกท่านนะคะที่ได้อุดหนุนป้าอ้วนนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ เราก็ต้องสู้ไปด้วยกันขอให้ทุกท่านแล้วก็ครอบครัวนะคะปลอดภัยห่างไกลจากโควิดนะคะขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ ทุกๆท่านนะคะแล้วก็ บุคคลในครอบครัวของท่านญาติพี่น้องของท่านด้วยนะคะ เอาไว้แค่นี้นะคะวันนี้สวัสดีค่ะ